ครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตมูลทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้ราคาเหรียญ Luna Classic ก็ปรับตัวขึ้นมานะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ บาทนะครับกราฟนะครับก็ทำเทรนนะครับตามเส้นนะครับจุดนี้นะครับก็ปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ก็ยังไม่สามารถนะครับดีดกับตัวขึ้นมาณราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ บาทขึ้นมาได้นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาอัปเดตกันต่อนะครับก็สำหรับในส่วนของจุดที่เราได้อัปเดตไว้นะครับสำหรับคลิปเดิมนะครับกราฟนะครับก็มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง บาทนะครับปรับตัวลงมานะครับและมีแนวโน้มวิ่งตามเส้นนะครับซึ่งเป็นจุดเส้นสีน้ำเงินจุดนี้นะครับก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปยังราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ห้า บาทนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากราฟนะครับจะมีแนวโน้มปรับตัวอีกครั้งนะครับก็จะปรับตัวขึ้นไปยังจุดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับแนวรับจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับและในส่วนของจุดแนวรับจุดที่สองนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า บาทนะครับและแนวรับต่อไปนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ บาทนะครับซึ่งเป็นจุดแนวรับของเหรียญ Luna Classic นะครับในส่วนของจุดแนวต้านนะครับก็จะมีด้วยกันสี่จุดนะครับจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ บาทนะครับและในส่วนของจุดที่สองก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าหก บาทนะครับ แนวต้านจุดที่สามนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ บาทนะครับและแนวต้านอีกจุดนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับซึ่งก็เป็นแนวรับแนวต้านเดิมอยู่นะครับสำหรับในจุดนี้นะครับก็สำหรับส่วนต่อไปนะครับเรามาเริ่มอัปเดตในส่วนของ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ ครับก็ในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับสามารถปรับตัววิ่งตามเส้นนะครับวิ่งตามเทรนนะครับทะลุในส่วนของจุด เส้นเส้นตรวจสอบนะครับซึ่งเป็นจุดราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่แปด บาทนะครับ ที่เราได้อัปเดตกันในส่วนของคลิปวิดีโอเก่านะครับก็ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับในส่วนของจุดเส้นนี้นะครับก็ถ้าเกิดกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวทะลุขึ้นมาอีกครั้งนะครับก็ในส่วนของจุดเทรนขาขึ้นนะครับของเหรียญ Luna Classic ก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับ จุดต่อไปนะครับ ก็ยังเป็นจุดแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ บาทนะครับ ในส่วนของการปรับราคาจุดต่อไปนะครับ ก็ยังรอที่จุดแนวต้านจุดนี้อยู่นะครับ ในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็สำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ กราฟก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมในรูปแบบของเทรนขาลงกันนะครับครับสำหรับในส่วนของจุดรูปแบบเทรนขาลงนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับ จุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟมีแนวโน้มดีดกลับตัวนะครับทะลุยังจุดแนวรับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ บาทลงมาได้นะครับ ก็จุดนี้นะครับกราฟก็จะทำเทรนในส่วนของเทรนขาลงรูปแบบประมาณนี้นะครับครับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ กราฟก็จะลงมานะครับยังจุดแนวรับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า บาทนะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับ ก็โดยรวมนะครับสำหรับ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับ กราฟก็จะมีแนวโน้มวิ่งประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการปรับตัวนะครับ ในส่วนของการอัปเดตนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับก็เป็นเพียงการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับ และ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆมีจุดไหนที่สงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับในส่วนของราคาเหรียญ Bitcoin นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าในส่วนของเหรียญเอาคอยอื่นๆนะครับ และรวมถึงเหรียญ Luna Classic ของเราด้วยนะครับ จะสามารถดีดกลับตัวขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องคริปโตมูลกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ